สำหรับเพื่อนๆที่ใช้กระเดื่องรุ่น เค ดี เก้า นะครับ แล้วก็ตัวเหยียบกระเดื่อง แล้วก็ เอฟ ดี แปด และวางตัวเครื่องลงบนขาตั้งของ Roland นะครับ กระเป๋าที่ใช้ก็จะเป็นรุ่น The Box ตัวใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการจัดเก็บกันเลย เริ่มที่ตัว เค ดี เก้า นะครับ ให้เพื่อนๆวางคว่ำลงในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วางชิดมุมใดมุมหนึ่งของกระเป๋านะครับ จากนั้นใช้แผ่นกั้นกระเดื่องนะครับ วางลงบนแป้นกระเดื่องเมื่อกี้นะครับ ตามแนวที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ตัวกระเดื่องให้ถอดหัวออกนะครับ หลังจากนั้นคว่ำมันลงแล้วเอาเสียบลงไปในช่องด้านบนของแป้นกระเดื่องนะครับ ตัว เอฟ ดี แปด นะครับ ให้คว่ำลงตามลักษณะในคลิปนะครับ แล้ววางลงบนกระเดื่อง มันจะเป็นช่องของมันพอดีนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอยจัดแผ่นกันกระแทกให้เรียบร้อยด้วยนะครับ หลังจากนั้นให้ใช้แผ่นกันกระแทกอีกแผ่นนะครับ กั้นเป็นแนวตามที่ผมขีดไว้แบบนี้นะ แบ่งช่องไว้ได้เลย ขาตั้งของ Roland นะครับ ให้เพื่อนๆแยกออกเป็นสองส่วนเหมือนที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับ จากนั้นเอาส่วนขานะครับ คว่ำมันลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ลงไปในช่องที่เราแบ่งไว้เมื่อกี้ได้เลย ค่อยๆยัดดีๆนะครับ แล้วตอนยัดก็อย่าลืมคอยจัดแผ่นกันกระแทกให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ขาตั้งอีกส่วนนะครับ ก็เอาวางซ้อนลงบนช่องเดียวกันนั้นได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเก็บ เอฟ ดี เก้า กับตัวกระเดื่อง แล้วก็ เอฟ ดี แปด แล้วก็ขาตั้ง Roland ลงในกระเป๋า The Box ครับผม และสำหรับเพื่อนๆที่ใช้กระเดื่องรุ่น เค ดี เก้า นะครับ แล้วก็ตัวเหยียบกระเดื่อง แล้วก็ เอฟ ดี แปด และวางตัวเครื่องลงบนขา snare นะครับ กระเป๋าที่ใช้ก็จะเป็นรุ่น The Box ตัวใหญ่นะครับ ทีนี้มาดูวิธีการจัดเก็บได้เลยครับ เริ่มที่ตัว เค ดี เก้า นะครับ ให้เพื่อนๆเอียงด้านข้างมันลงแบบนี้นะครับ และวางชิดมุมใดมุมหนึ่งของกระเป๋านะครับ จากนั้นใช้แผ่นกันกระแทกนะครับ วางทาบลงบนแป้นกระเดื่องนะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยนะครับ ตัวกระเดื่องให้ถอดหัวออกนะครับ แล้วก็เอาวางลงในช่องด้านบนของ เค ดี เก้า นะครับ อ่า มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตัว เอฟ ดี แปด ให้หันและเป็นสามเหลี่ยมลักษณะนี้นะครับ ซึ่งมันจะตรงกับช่องที่มีอยู่ในกระเป๋านะครับ แล้วก็เอาตัว เอฟ ดี แปด วางลงไปตามแนวนั้นได้เลยครับ จากนั้นใช้แผ่นกันกระแทกอีกแผ่นหนึ่งนะครับ วางปิดทับลงตามแนวในคลิปเลยนะครับ ขา snare ให้เพื่อนๆหดแล้วก็พับให้เป็นขนาดเล็กที่สุดนะครับ แล้วก็เอาวางลงบนแผ่นกันกระแทกเมื่อกี้ได้เลยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการเก็บ เค ดี เก้า ที่เหยียบกระเดื่อง เอฟ ดี แปด และขา snare ลงในกระเป๋า The Box ครับ